เบื่อชาละวันว่ะ
มันไม่เหมือนของไทยทุกคน มันไม่แบบเค็มๆนัว
ถึงยังครับยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ยังไม่ถึงญี่ปุ่นนะทุกคน โดนคุมกำเนิดก่อน ชอบพี่มากครับพี่ซุปเปอร์บอนพี่ชุบก็เชียร์พี่ซุปเปอร์บอนนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ฝากเชียร์นะเชียร์คนไทยด้วยกันนะครับเชียร์คนไทยด้วยกันทั้งพี่ซุปเปอร์บอนพี่โจนะครับ พี่โอนะครับ แล้วก็คนไทยอีกหลายคนเลยวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พี่จะต่อยกับน้องโอไหม <laughs> ผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมกับพี่โอผมเคยพูดไปแล้วนะครับเรื่องเอ่อผมชกกับพี่โอไหมจริงๆผมก็ เอ่อ ด้วยแบบว่าเราเป็นแบบรุ่นน้องอะเนาะเราก็เคารพรุ่นพี่อะไรเงี้ย เวลาต่อยมวยเจ็บไหมครับก็ก็เจ็บนะต่อยมวยผมเชื่อว่าทุกคนก็เจ็บแหละ ขอดูศอกพี่หน่อยครับอืม ค่าตัวเท่าไหร่ครับก็ <laughs> หลักเจ็ดนะครับหลักเจ็ดค่ายผมอยู่นนทบุรีนะครับค่ายผมอยู่นนทบุรี พี่แป๊บคิดว่านาบิลจะชนะก็ผมคิดว่ามีโอกาสชนะสูงนะ นาบิลมีโอกาสชนะสูงนะด้วยรูปร่างที่ได้เปรียบแล้วก็ด้วยช่วงชกที่แบบว่าชกยากนะครับชกยาก หูพี่เป็นอะไร หูผมเท่ปะ
พี่จะต่อย
โดนพี่เลี้ย
เอ็ม เอ็ม เอ ไหมครับ
โดนพี่เลี้ยงตบนะครับหูผมโดนพี่เลี้ยงขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ
พี่ดูต่อย เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้
ตอนนี้ญี่ปุ่นเอ่อกี่โมงวะ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็กี่โมงแล้ว
เอฟ ซีน้ำแบบค่ะพี่โดนัท
สี่ ตอนนี้ญี่ปุ่นกี่โมงแล้ว
กี่โมงวะ
สี่โมงแล้วญี่ปุ่นสี่โมงแล้วนะครับเนาะ
หืม ใช่เหรอ
ไม่รู้ หกโมงแล้วตอนนี้ญี่ปุ่นหกโมงนะครับดูผิดดูผิดดูเวลาไทยนะ
เออ
คิดยังไงกับคุณศึกเล็กครับบอกโอ้ก็น้องเก่งครับคุณศึกเล็กเก่งครับชกที่ไทยก็ ถ้าไม่ผิดพลาดถ้าไม่ประมาทก็คิดว่าน่าจะชนะได้ ขอภาษาเขมรเขมรวรรณคำหน่อย พี่ต่อยมวยมากี่ปีแล้วผมชกมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับขอกำลังใจให้นักมวยรุ่นใหม่หน่อยครับ ก็ ขอให้ซ้อมนะครับให้ตั้งใจซ้อมนะครับให้ตั้งใจซ้อมแล้วก็ ศึกษาคู่ต่อสู้เยอะๆนะครับ วิเคราะห์คู่พี่โจหน่อยครับเอ่อไม่มีอะไรต้องวิเคราะห์ครับคู่พี่โจกับพี่บอลนะ ผมผมมองผมมองแบบ
ตำนานทั้งคู่
ผมมองเป็นแบบว่าไม่มีอะไรต้องวิเคราะห์เลยนะครับคู่พี่บอลพี่โจสนุกแน่นอนผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนผมเชื่อว่าพี่ทั้งสองคนอ่ะเอ่อเขาแก้เกมกันมาเอ่อบนเวทีแน่นอนนะครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะ อยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะ มั่นใจเสือแบล็กไหมครับ ก็เสือแบล็กเขาก็ซ้อมดีนะเสือแบล็กก็ซ้อมดีส่วนเอ่อ ชกใครเนาะเขียวอะชื่ออะไรวะกุหลาบดำก็ซ้อมดีเนาะ ก็ซ้อมดีก็เห็นอยู่ก็รู้จักทั้งคู่ก็เชียร์ทั้งคู่ครับ
คอมเมนต์เยอะมาก
บังโลอะไรวะ <coughs> พี่จะต่อย เอ็ม เอ็ม เอ ไหม อ่านทันผมอ่านนะผมเลื่อนแล้วมัน ข้อความมันมัน มันเด้ง บังโหล
ค่าตัวเท่าไหร่
ค่าตัวฟรีครับบังโหลมาชกกับญี่ปุ่นค่าตัวฟรีนะครับ พูดภาษาไหนครับ <laughs> ผมพูดภาษาไทยนะผมพูดภาษาไทย พี เค ไหมคะอะไรวะ พี เค คืออะไรอะ หนึ่งร้อยสามห้ามวยไทยอีกเส้น รถถังท้า เอ็ม เอ็ม เอ กับพี่ไหม <laughs> เวลาต่อยไม่ใส่ฟันยางได้ไหมอ่า
ไม่ได้
จริงๆอ่าสมควรใส่นะครับสมควรใส่นะครับฟันยาง ฟันยางสมควรใส่เพราะว่ามัน save มัน save ฟันเราได้นะ ทำอะไรนั่งเล่นครับนั่งเล่นพอดี เพิ่งเอ่อ ก็นั่งเล่นนะครับนั่งเล่น ผมยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า
แก่แล้ว
ผมอยู่ประโคนชัยครับครับผมเจอกันที่ประโคนชัยทักทายได้นะพี่
ร้อนไหมเนี่ย
คิดว่าจะต่อยถึงอายุเท่าไหร่ ก็คิดว่าจะชกไปเรื่อยๆครับต่อยไปเรื่อยชกไปเรื่อยๆครับ เกมกีฬา ก็ตอนนี้ยังแบบยัง มีความท้าทายอยู่อะไรอยู่นะครับ มีแฟนใหม่มีความสุขนะครับก็ ก็มีความสุขนะ มีแฟนใหม่มีความสุขนะเพราะว่า คนที่ไม่รู้เบื้องลึกผมก็ไม่รู้ครับ เคยเรียนภาษาไหมใช่ครับผม ผมเคยเรียนภาษานะผมเรียนจริงๆผมเรียนศิลป์ภาษานะแต่แต่ แต่ผมเป็นเหมือนไม่เอาไหนอ่ะไม่ชอบอ่ะได้นิดๆหน่อยๆผมก็แบบเบื่อแล้วอะไรเงี้ย พูดผมพูดอีสานไม่ได้นะครับผมพูดอีสานไม่ได้